นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบหกค่ะ อ่ะเปิดแล้วยัง
อ่ะเดินมาแล้ว
อ่ะเปิดก่อนหน้าที่เจ็ดสิบหก
รู้แล้วค่ะ เอามันเลย เจ็ดสิบหก
อ่ะ
อันนี้เจ็ดสิบแปด
เรามาดูข้อที่หนึ่ง นักเรียนคะ อาหันหน้ามาทางกระดานก่อน ข้อที่หนึ่งนะคะเป็นเกี่ยวกับการจำแนกข้อมูล มีทั้งหมดกี่คนคะ
มีพ่อพี่พ่อคน
สิบหกคน เป็นการสำรวจสถานที่ซื้อผลไม้ใช่ไหมคะอ่ะเรามามาดูว่ามันมีประเภทอะไรบ้างมีตลาดสดมีอะไรอีก
ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อ
อ่ามีตลาดส ด
ร้าน
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
สวนผลไม้ร้านสะดวกซื้อ
ซุปเปอร์ แล้วก็ร้านสะดวก
ซื้อ
อะไรอีก
ตลาดสดสวน
ตลาดสดมีแล้วร้านค้าออนไลน์
ออนไลน์เดทติ้ง ร้านสวน
หมดยัง
ผลไม้
อ่าสวนผลไม้มีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
อ่ะทีนี้เรามาดูว่าแต่ละสถานที่นะคะ อ่ามีผู้ปกครองนะคะ ใช้ซื้อผลไม้เนี่ยแต่ละที่กี่คน คนที่หนึ่งเป็นของอะไรคะ
ตลาด
ตลาดสดอาขีดหนึ่งเขตคนที่สอง
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ่าซุปเปอร์คนที่สาม
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์คนที่สี่
ร้านสะดวกซื้อ
คนที่ห้า
ตลาดสด
คนที่เจ็ด
ร้านค้าออนไลน์
อ่าขอเลือกหกก่อนร้านค้าออนไลน์คนที่เจ็ด
ซุปเปอร์มาร์
ซุปเปอร์ อ่ะคนที่แปด
สวนผลไม้
คนที่เก้า
ร้านสะดวกซื้อ
คนที่สิบ
ตลาดสด
คนที่สิบเอ็ด
ตลาดสด
คนที่สิบสอง
ตลาดสด
คนที่สิบสาม
สวนผลไม้
เอกนั่งครับแม่นั่งก่อน คนที่สิบสี่
ร้านสะดวกซื้อ
คนที่สิบห้า
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
และคนที่สิบหก
ตลาดสด
แสดงว่าตลาดสดมีทั้งหมดกี่คน
ห้าคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนซุปเปอร์มาร์เก็ต จริงไหม
จริงค่ะ
อ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตกี่คน
สี่
สี่ ร้านสะดวกซื้อ
สา
สาม
ม
ร้านค้าออนไลน์
หนึ่ง
สวนผลไม้
สอง
อ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง นั่งก่อนนั่งนั่งก่อนกูอัดคลิปก่อน เขาบอกว่าข้อใดจำแนกข้อมูลได้ถูกต้องกอไก่ผู้ปกครองที่ซื้อผลไม้ที่ตลาดสดมีจำนวนห้าคนจริงไหมคะ
ไม่
เพราะฉะนั้นกอไก่ผิดแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วหนูตอบตอบขอไก่
อ่ะ ต่อไปข้อขอไข่ ผู้ปกครองที่ซื้อผลไม้ที่สวนผลไม้มีจำนวนหนึ่งคนจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริง ผู้ปกครองขอควายนะคะ ผู้ปกครองที่ซื้อผลไม้ที่ร้านสะดวกซื้อจำนวนสามคน
จริ
จริงเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบข้อ
ง ขอควาย
ขอควายถูกไหมคะ
ตอบ
อ่า เก่งมาก
ตอบอ้าวข้อหนึ่งตอบคอควายเหรอ
ต่อไปใช่ อ่ะเรามาดูงองูก็ได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีหกคนจริงไหม
จริงแม่
จริงไหมซุปเปอร์มีหกจริงไหม
ไม่ จริง
ไม่เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบ
ครับ ไม่จริง
คอควายนะคะ
กอควายโอ้ควายข้อควาย
ตอบคอควายตอบคอไก่
อ่าต่อพร้อมต่อไปข้อที่สองยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับครับ
ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าจากข้อหนึ่งให้เรียงลำดับสถานที่จากน้อยไปหา
มา
มากจำนวนไหนน้อยที่สุด
ลา
ร้านค้า
ล้านค่ะ
อ่ะแสดงว่าตอบข้อคอควายกับงองูได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ใครตอบควายกับงูผิดแน่นอนนะคะ
เพราะว่า
ต่อไป
อันนั้นโอเขียนเคนล่ะ
ส่วนผลไม้ส่วนผลไม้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 
ข้อที่หนึ่งไงคะ ต่อไปอะไรคะ
ส่วนผลไม้
สวยผลไม้ อ้าวได้สองอันแล้วตอบข้อไหนเลย
ขอ
ขอ
เย้
ไข่ค่ะ
เย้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 
อ่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่หนึ่งกับสองใครไม่เข้าใจไหมเอ่ย
ไม่มีไม่มี
อ่ะเรามาดูข้อที่สาม
เรา
ข้อที่สามค่ะ มีเป็นเกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เลือกทำกิจกรรมของอักษรทัวร์มีอะไรบ้าง เราต้องรู้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีแคมป์ไฟ
แข็ง ปีนเขา
มี อ่าปีนเขา
เดิ นป่าเดินป่า
เดินป่า
พายเรือพายเรือ
พายเรือ
ปั่นจักรยาน
แล้วก็ปั่นจักรยาน
แล้วก็
แล้วก็ขี่รถเครื่องไปแล้วรอ
อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่า กำหนดให้หนึ่งรูปแทนกี่คน
แปดหกคน
หนึ่งรูปแทนกี่คน
หกคน
อ่ะหนึ่งรูปแทนหกคน ทีนี้เรามาดูแคมป์ไฟค่ะ แคมป์ไฟมีทั้งหมดกี่รูปอ๋อนับแคมป์ไฟกี่รูป
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดรูปเราก็เอาเจ็ดไปคูณกับ
สี่สิบสองครับ ห
หก
กสี่สอง
เจ็ดหกได้
สี่สิบสอ
สี่สิบสองต่อไปปีนเขาค่ะมีกี่รูป
ง สามสี่
สี่ก็เอาสี่ไปคูณกับ
หก
สี่หกได้
ยี่สิบสี
เก่งมากยี่สิบสี่ต่อไปเดินป่ามีกี่รูป
่ เดินไปห
หกหกคูณหกได้
สามสิบหก
เก่งมากพายเรือมีกี่ลูก
ห้า
ก็เอาห้าไปคูณกับ
หก
ห้าหกสาม
สิบ
ปั่นจักรยานมีกี่ลูก
หก
หกลูกใช่ไหมหกหรือเจ็ด
เจ็ดหก
หกหรือเจ็ด
หก
อ่ะหกคูณหกก็ได้สามสิบหก
สามสิบหก
ทีนี้เขามาถามว่าอะไรเราไปดูข้อที่สามเลยเขาบอกว่ากิจกรรมในข้อใดที่มีนักท่องเที่ยวเลือกทำมากกว่าสามสิบคนทั้งสองกิจกรรมเรามาดูกอไก่ค่ะเขาบอกว่าแคมป์ไฟกับเดินไฟจริงไหม
เจ็ด
แคมป์กับอะไรนะ เดินป่ามากกว่าสามสิบจริงไหม
เจ็
จริงเพราะฉะนั้นข้อสามตอบกอไก่อ่ะ
ด
เรามาดูว่าขอไข่ผิดตรงไหนคะขอไข่ปีนเขากับพายเรือ อ๋อปีนเขาถึงสามสิบไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ นะคะเดินป่ากับพายเรือพายเรือได้กี่พอดีเลยสามสิบพอดีเลยนะคะจึงตอบข้อ
กอไก่
กอไก่อ่ะเรามาดูข้อต่อไปคือข้อที่ ข้อที่
สี่
สี่ข้อที่สี่
สี่สี่
เขาบอกว่ายังไงถ้านักท่องเที่ยวสี่คนเปลี่ยนจากเดินป่าเป็นพายเรือ
เรือ
อ่า เดินป่าเป็นพายเรือนะคะ
เปลี่ยนสามคนไม่ได้ครับ
และนักท่องเที่ยวสามคนเปลี่ยนจากปั่นจักรยานเป็นแคมป์ไฟ นักท่องเที่ยวนะคะที่พายเรือและปั่นจักรยานรวมกันกี่คนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพายเรือตั้งก่อนพายเรือเท่าไหร่สามสิบมีคนเปลี่ยนใจกี่คน
สาม
อะไรก่อนนะเปลี่ยนใจจากเปลี่ยนใจจากเดินป่าเป็นพายเรือแสดงว่าพายเรือมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ลดลง
เปลี่ยนใจจากตอนแรกครูอยากเดินป่าแต่ครูไม่ไปแล้วครูจะไปพายเรือจำนวนพายเรือจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ฮะ
ขึ้นขึ้น
ตอนแรกเราคิดนะตอนแรกอะเราอยากเรียน อยากเรียนคณิตศาสตร์แต่ว่าไม่อยากเรียนและอยากไปเรียนอังกฤษแสดงว่าวิชาอังกฤษเนี่ยจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพราะฉะนั้นเหมือนกันเราแรกเราอยากเดินป่าแต่เราไม่อยากเดินแล้วเราอยากไปพายเรือเพราะฉะนั้นพายเรือก็จะต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกี่คนสี่คนก็แสดงว่าสามสิบบวกสี่จะได้
เยอะ สี่ สามสิบสี่
สามสิบสี่แต่ยังไม่จบแค่นั้นนั่งลงสิครับทำไมครับนั่ง
เท่าไหร่ครับ
นั่ง
ฟ้ามันได้สามสิบ
นั่งดีๆ
มันได้สี่สิบเจ็ด
หันหน้าทางไหนครับ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าอีกสามคนเปลี่ยนใจจากปั่นจักรยานเป็นแคมป์ไฟฉะนั้นเดิ เนี่ยอยากปั่นจักรยานแต่ไม่ปั่นและจะไปแคมป์ไฟแสดงว่าจำนวนจักรยานจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ลด
ลดลงเพราะฉะนั้นจักรยานลดลงไปสามคนเดิมจักรยานเท่าไหร่คะสามสิบหก ลดออกไปสามจะเหลือเท่าไหร่ สามสิบสามทีนี้เขาถามว่าพายเรือกับปั่นจักรยานรวมกันต้องบวกหรือลบ
บวก
อ่าบวกกันได้เท่าไหร่
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หก
เจ็ดตอบข้อ
ขอไข
ขอ่ไข่ค่ะ
อ้าวของไข่เหรอหนูไม่รู้เลย อ้าวผิดเจ็ดผิด
อ่ะต่อไปข้อที่ห้า
เราผิดสาม
ถ้าต้องการเขียนแผนภูมิใหม่
เราถูกสองข้อ
อ่ะนักเรียนคะดูก่อนนะ
เราได้หนึ่ง
อ่ะพร้อมยังข้อต่อไป
พร้อมแล้ว
นั่งก่อนนั่ง
เฮ้ยคุณครูค่ะดูสุกตด
อ่ะ อ่ะเอิบยางหนึ่งสองสาม เขาบอกว่าถ้าครูจะต้องการกำหนดให้หนึ่งรูปแทนแปดเราก็ต้องเอาแปดแปดอะไรได้สี่สอง
แปดเจ็ด แปดหก
แปดอะไรได้สี่สอง
แปดแปดแปดห้าอะไรได้สี่สองแปด
แปดห้าสี่สิบ
แปดหก
แปดห้าดีเจมันใกล้เคียงที่สุดแล้วแปดหก
แปดหกสิบแปดห้า
อ่ะ
แปดห้าแปดห้าหกสิบ
แปดอะไรใกล้เคียงสี่สอง
แปดห้า
แปดห้าอ่ะประมาณประมาณห้าลูกกว่าๆใช่ไหมคะ
ห้าลูก
อ่ะทีนี้แปดอะไรได้ยี่สิบสี่
แปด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 สาม
แปดสามอ่ะได้สามลูกแปดอะไรใกล้เคียงสามสิบหก
แปดสี่
แปดสี่ก็แสดงว่าสี่ลูกกว่าๆนะคะต่อมาแปดอะไรได้ใกล้เคียงสามสิบ แปดสามใช่ไหมยี่สิบสี่ อ่ะก็จะได้สามลูกกว่าๆต่อไปแปดอะไรได้สามสิบหกก็สี่ลูกกว่าๆทีนี้ถามว่า นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติหนึ่งลูกเนี่ยแทนแปดคนจะจะต้องมีจำนวนกี่ลูกนะคะปีนเขาได้สี่ลูกจริงไหม
ไม่จริง
ได้สี่ลูกไหม
ไม่จริง
ไม่จริงเพราะมันคือเลขอะไรคะสามต่อไป เดินป่าใช้สามลูกครึ่งจริงไหมเดินป่า
ไม่จริง
มันสี่ลูกกว่าๆไม่จริงค่ะ ต่อไปพายเรือใช้สามลูกจริงไหม
ไม่จริง
ไม่เป็นสามลูกกว่าๆใช่ไหมไม่จริงต่อไปข้ององูปั่นจักรยานได้สี่ลูกครึ่งก็คือสี่ลูกกว่าๆจริงไหมจริงเพราะนั้นข้อห้าตอบงองู
ตอบผิดตอบถูก ตอบผิด
อ่ะ เรามาดูต่อไปเขาบอกว่า จาก ข้อห้านะคะ
ก็ตอบกอไก่เหมือนกัน
ปีนเขาและปั่นจักรยานใช้ต่างกันเท่าไหร่
เราจะส่งคะแนนค่ะ
ปีนเขา
จุกจุก
อ่าปีนเขาได้สามลูก ปั่นจักรยานได้เท่าไหร่คะ สี่ลูกครึ่งอ่ะสี่ลูกครึ่งแสดงว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ
หนึ่งลูก
อันนี้ได้
ลูก
สี่ลูกครึ่งกับสามลูก
ตั้งกันที่หนึ่งลูกขึ้น
ต่างกันเท่าไหร่ หนึ่งลูกครึ่งคือข้อไหนคะ
คอควาย
อ่าถูกต้องคอควาย
ผิด ถูกผิด
อ่า
ข้ออะไรนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วหน้าถัดไปหน้าสุดท้ายแล้ว
ได้ถูกของ หนูได้สองคะแนน
แล้วแบบ
โอ้เหมือนกันเลยเก้า หนูได้หนึ่งเราได้หนึ่ง สอง นั่งอ่านไปได้สองได้สองหนูได้หนึ่งคะแนน
ไปชั่วโมง กะเพรา
หนูหนูตอบ
มันเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
ไม่รู้
ตอบ
อ่ะสรุปแล้วสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะเรามาดู
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เป็นตารางทางอะไรเราเรียนไปแล้วทางอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ตารางทางอะไร
ตารางจำนวนร้าน
เขาเรียกว่าตารางทางอะไร
ตารางทางข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบ
ทางน้
นี่กำลังจะเฉลย
ตารางก๋วยเตี๋ยว
นักเรียน ครูถามว่าอันเนี้ยรูปก่อนหน้านี้รูปเนี้ยคือตารางแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะถามว่าตารางหน้าเนี้ยเขาเรียกว่าตารางทางอะไร
ทาง
เรียนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วทางอะไร
ตารางตารางทางกล้วย
เอาดีๆ
ตารางทางเลขเหรอ ทางเลี้ยว ทางเลข
ดอเด็กดอเด็กทางอะไรทางอะไร
ทางเด็ก ทางเดียว
ทางเดียว
ทาง
ทางเดียว
เดียว
อ่าเก่งมากมีคนจำได้อยู่ทางเดียวนะคะอ่ะ
ออนไลน์นะ
มีอะไรบ้างมีแห้งแห้งเท่าไหร่คะแห้ง
แห้ง
แห้งสามสิบแปด
แป ด
น้ำใส
สาม
สามห้าน้ำตก
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดต้มยำ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเย็นตาโฟ
สามสิบสาม
สามสาม รวมแล้ว
ร้อยเก้าสิบหก
อ่ะมาดูคำถามข้อที่เจ็ดค่ะ คำถามข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวประเภทใดได้จำนวนใกล้เคียงกันมากที่สุดไหนใกล้เคียงกัน
เตี๋ยวเตี๋ยว
อะไรอะไรกับอะไร
โฟกับโฟ
อะไรนะ
น้ำใสกับเย็นตาโฟ
น้ำใสกับเย็นตาโฟตอบข้อ
งองู
งองูเก่งมาก
เย้ถูกเว้ยได้สองคะแนนได้สาม
เอ้ยเราได้
เราได้สามแล้ว
อ่า ต่อไป เขาบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งเท่าไหร่คะก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ชามละ
สามสิบแดอ่ะสามสิบแปด
ครูคะหนูได้สามครับ
น้ำใสเท่าไหร่น้ำใสเท่าไหร่
น้ำใสสามห้า
สามห้าต้มยำเท่าไหร่ต้มยำ
ต้มยำสี่
อ่ะเอามารวมกันดิคะได้เท่าไหร่
ต้มยำสี่เก้าสี่เก้า
แปดบวกห้าได้
แปดแปดบวกห้าได้สิบสาม
สิบสามสิบสามบวกเก้า
อ้าวสามบวกเก้ายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสองสามบวกสองได้ห้าห้าบวกสามได้แปดแปดบวกสี่ได้
สิบสอง
สิบสองเขาบอกว่าหนึ่งชามราคาเท่าไหร่
คุณครูคะแล้วหนึ่งชามก็หนึ่งร้อย
อ่าชามละนั่นเองคำว่าละไหมละต้องเอาไปคูณอ้าวคูณกับสี่สิบค่ะ ชักศูนย์ลงมาสี่หนึ่ง
สี่
สี่สอง
แปด
สี่หนึ่ง
สี่
ข้อไหนเอ่ยอ่ามีไหมเนี่ย
โอ้ยชามละสี่พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยคิดเลขตรงนี้ผิดเปล่า
ไม่มี
แปดห้าสิบสามสิบสามบวกเก้าได้เท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองตรงนี้ต้องเป็นเลขสองอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขสองสี่คูณสองได้
แป
แปดตอบข้อไหนเอ่ย
อ้าวครูคะครูคะ
ตอบข้อไหนตอบข้อไหน คอควาย
โดนกล้วยไปเลยเราไม่ได้
อ่า
ได้สี่แล้ว
เบาเบา
ข้อนี้ครูตอบมั่ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ข้อที่เก้าจากข้อแปดถามว่าขายก๋วยเตี๋ยวน้ำใสได้เงินจากต้มยำเท่าไหร่ น้ำใสมันเท่าไหร่คะนักเรียนสามสิบแปดถูกต้องไหมน้ำใสสามสิบแปดเอาไปคูณกับสี่สิบได้เท่าไหร่
สามสิบ
ฮะเอาสามสิบแปดไปคูณสี่สิบ
ใส่สาม
อะไรนะคะน้ำอ่ะน้ำใสสามสิบห้าสามสิบห้าไปคูณสี่สิบได้เท่าไหร่ ห้าสี่
ห้าสี่ยี่สิบ
ใส่ศูนย์ทด
หนึ่ง
สี่สาม
สิบสอง
บวกสองเป็นสิบ
สี่
อ่ะเราได้แล้วน้ำใสมาแล้วต่อไปคำถามอันคืออะไรคะต้มยำต้มยำสี่สิบเก้าเอาไปคูณสี่สิบได้ สี่เก้าเท่าไหร่เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบ
หก
ใส่หกใส่หกทดสามสี่สี่สิบ
แปด
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่ สิบหกบวกสาม
สิบเก้า
แสดงว่าเอาไปทำรายการต่างกันค่ะไปทำรายการ ลบหนึ่งเก้าหกศูนย์ลบหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์เหลือ ศูนย์เหลือ หกเหลือ
เหลือห้าห้า
เหลือ
ศูนย์
เอ๊ะมีคำตอบไหม
ห้าหก
ข้อคอควาย
คอ คอควาย
แล้ว เฉียดไปนิดเดียวหนูผิดเพราะว่าหนูตอบข้อกอไข่หนูตอบข้อ ทำไมหนูผิดอีกแล้ว
อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว
ถูกเฉยเลย หนูถูก เราขอให้เราได้สี่
ถ้าขอให้เลยนะจับก็พอใจแล้ว
เข้าใจสองแล้วถูกใช่วันนี้จะไปแข่งขันไหว
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วเอาฟัง
ครูคะหนูได้แค่สี่เอง
อ่ะเดี๋ยวเผื่อข้อที่อีกข้อหนึ่งเป็นห้าแล้วอ่ะ
เป็นบ้า
แต่หนูได้สามเองนะ
หนูได้หนูได้สอง
ข้อที่สิบอ่ะฟังอ่ะโจทย์ข้อที่สิบเองเสียงดังแล้ว หนึ่งสองสามอ่านเองข้อที่สิบหนึ่งสองสาม
แปดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกและเย็นตาโฟแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งชามละห้าบาทจะได้เงินจากการขายก๋วยเตี๋ยวทั้งห้าประเภทกี่บาท
อ่ะเขาบอกว่าถ้าก๋วยเตี๋ยวและเย็นตาโฟ ขายแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวห้าบาท แสดงว่าถ้าเกิดตอนแรกอ่ะมันสี่สิบใช่ไหมคะ มันแพงกว่าห้าบาท แสดงว่ามันถ้วยละเท่าไหร่
สี่ห้า
ใช่สี่สิบห้า
เป็นไง
ใช่ไหมคะ แต่ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยสี่สิบบาท
สี่บาท
อ่ะจะได้เงินจากการขายก๋วยเตี๋ยวทั้งห้าเพศกี่บาท ทีนี้แสดงว่าจะมีแค่น้ำตกกับเย็นตาโฟที่ราคาชามละ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ที่เหลือชามละ สี่สิบ ทีนี้เธอก็ต้องเอาแห้งไปคูณ แห้งคูณเท่าไหร่ สี่สิบได้เท่าไหร่คะ
แห้งคูณแห้งได้
อ่ะแห้งแห้งคูณสี่สิบได้อะไร
น้ำ
ห้าคูณ
แปดสี่ได้เท่าไหร่
แปดสี่สิบสอง
ใส่สองทดสามสี่สาม
สิบสอง
สิบสองบวกสามเป็น
สิบห้า
อ่ะได้ราคาแห้งแล้ว ต่อไปใส ใสเท่าไหร่คะ
ใส่
สามสิบห้าสามสิบห้าคูณสี่สิบได้อะไร อ่ะชักศูนย์ลงมา ห้าสี่ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองสามสี่สองบวกสองเป็น
สิบหก สิบสอง
สิบสองบวกสอง
สิบสองบวกสองได้
สิบ
สิบสี่ต่อไปตกตกเท่าไหร่นะสี่สิบห้าก็ต้องเอาสิบเอ็ดไปคูณกับสี่สิบห้า ห้าหนึ่ง ห้า ห้าสี่
ยี่สิบ
ใส่
ศู
ศูนย์
นย์
สี่หนึ่ง
สี่
สี่สี่สิบ หกบวกกันได้ ห้า
สี่
สี่
แป
แปดแล้วก็หนึ่งอันนี้ได้แล้วได้แล้วนะตก ทีนี้ต้มยำก็สี่สิบใช่ไหมสี่สิบเก้าคูณสี่สิบได้ สี่เก้าสามสิบหกใส่หกทด
หนึ่งแต่หกตัว
สามสี่สี่สิบหกบวกสามเป็น
สิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้านะคะต่อไปโฟก็ราคาเท่าไหร่สี่สิบห้า
โอ้
เอาสามสิบสาม
บิน
คูณสี่สิบห้าห้าสามได้
สิบห้า
ใส่ห้าทด
หนึ่ง
ห้าสามสิบห้าบวกหนึ่งเป็น
สิบหก
ใส่
หก
ศูนย์ใส่ศูนย์ก่อนใส่ศูนย์ก่อน เดี๋ยววงไว้ก่อนเดี๋ยวไม่รู้ตัวไหนอ่ะทีนี้สี่สามสิบสองใส่สองทด
หนึ
หนึ่ง่
ง
สี่สามสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกกันได้ห้า
สี่
แปด
เจ็
สี
ด่
หนึ่ง สุดท้ายแล้วเหลืออะไรคะ
หนึ่งแปด
อ่ะครบยังครบห้าชนิดยัง
ยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าทีนี้เขาถามทั้งหมดแสดงว่าต้องเอาทั้งหมดมาทำอะไรกัน
มาบวกกัน
บวกกัน เอาไหนบวกกันไหนก่อนหนึ่งเก้าหกศูนย์บวกกับหนึ่งสี่แปดห้า
แล้วแต่ครับ หนึ่งสี่แปดห้า
เอาบวกกันได้เท่าไหร่
ไม่รู้ ห้า
ห้า
ศูนย์ได้ห้า สิบสิบสี
อ่าสี่ท่ดหนึ่ง
สิบสามสิบสี่
อ่าสี่ใส่สี่ทด
หนึ่ง สา
อ่าบวกตัวไหนต่อตัวนี้อ่าหนึ่งแปดสี่ห้าบวกกันได้
ม ศูนย์สิบสิบ
ศูนย์ทดหนึ่ง
สี่เก้า
เก้า
เก้า สิบสอ
สิบสอง
ง สิบห้า
อ่าใช้ไปแล้วบวกกับตัวนี้
ก็ถือว่าเป็นศูนย์
ได้
ศูนย์ศูนย์สิบเอ็ด
สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง
แป
แป
ด
ด
หก
เอาบวกตัวสุดท้ายครบยังเนี่ย
ยัง พันสี่
ตัวนี้บวกไปแล้วเหลือตัวนี้หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ได้
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่
หนึ
ง่
ง
สิบสอ
สองทดหนึ่ง
ง แปด
มีคำตอบไหม
ถูก
ข้อไหนข้อไหน
ก
กอไก่
เย้ถูกถูกเลย ผิดได้คะแนน
อ่า อ่านั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะครูก็จะให้ตารางแผนภูมิมากับตารางทางเดียว แล้วให้นักเรียนตอบคำถามสิบข้อ เป็นการสอบโอเคไหม อ่า วันนี้กลับไปต้องทำอะไรคะ
อ่าน
อ่าหนังสือทบทวนเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครูหนูได้สิบคะแนน